สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC แฟนคลับ ช่องคุณแม่มาแชร์ FC แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร แฟนคลับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ที่น่ารักทุกท่าน มาทักทายกันกับวันที่ 10 มกราคม 2567 ค่ะ เมื่อชั่วโมงหนึ่งที่ผ่านมา คุณแม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปติดตามในเพจของพ่อจ๋านกพงศกร และก็ได้ไปเห็นพ่อจ๋าเพิ่นได้อัดคลิปอธิบาย หรือว่าชี้แจง เรื่องของเงินมาลัยของน้องอ๊ะอายกันค่ะ พ่อจ๋าเดือดแฮงพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ออกมาเว้าถึงมี FC ท่านหนึ่งที่คอยโทรมาคุยกับบอกคุณย่าเกี่ยวกับเรื่องเงินมาลัย และหลายๆ ท่านก็คงสิได้ฟังคลิปที่พ่อจ๋าได้อัดลงไปแล้ว พ่อจ๋ามีแต่หาสังเกตดีๆ เด้อพี่น้อง พ่อจ๋าไปรับน้องมาจากบ้านทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อจ๋าก็เป็นคนให้ เริ่มแรกเลยคือพาน้องอ๊ะอายไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ อันนี้คือตามที่เห็นเนาะค่ะ และก็หลายๆ อย่างพ่อจ๋าให้ทั้งนั้นเลยนะคะ ให้โอกาส ให้ได้มีมื้อนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นพ่อจ๋าเบิดเด้อพี่น้อง FC แฟนคลับ ท่านใดที่บ่เข้าใจก็ขอให้เข้าใจนะคะ พ่อจ๋าซัพพอร์ตทุกอย่างเลย บ่น่าที่ไปเว้าหรือว่าไปเสี้ยม เอิ้นว่าเสี้ยมก็เป็นได้ค่ะ บางครั้งเว้าดูๆ หรือว่าเข้าไปกระตุ้นต่อมเพิ่นดูๆ มันก็เกิดมีความคิดในใจขึ้นมาได้นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของเพิ่นนะคะ เพิ่นสิบริหารจัดการกันแบบใด พ่อจ๋าเป็นคนพาน้องหาเงิน น้องมา น้องมีชื่อเสียงขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นโชควาสนาไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นผลมาจากที่พ่อจ๋าเพิ่นได้โอบอุ้มมาให้การซ่อยเหลือดูแล พาน้องเข้ามาในทีมงานเสียงวิหค นำมาให้เป็นลูกสาวจั่งซี้เนาะค่ะ ให้โอกาส ณ มื้อนี้ก็ถือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น คุณปู่คุณย่าก็มีความหวังขึ้น หลานสาวซึ่งเป็นเสาหลักในมื้อข้างหน้า ก็มีชีวิตที่ดีขึ้น มีโอกาสที่สิไปถึงฝั่งฝันจั่งซี้เนาะค่ะ ซึ่งคุณแม่ก็เห็นอกเห็นใจบอสนกพงศกรหลายพี่น้อง เพิ่นเป็นผู้ให้เด้พี่น้อง อย่าไปว่าอิหยังเพิ่นหลาย เพิ่นเฮ็ดดีที่สุดแล้วนะคะ อันใดสมควรจั่งใดเพิ่นก็สิจัดการกันเอง FC แฟนคลับที่อยู่รอบนอกบางท่านก็อย่าไปก้าวก่ายเพิ่นเลยค่ะ เฮาชมที่ผลงานหรือว่าคอยสนับสนุน อันใดเหมาะสม อันใดสมควรเพิ่นก็สิเบิ่งกันไปนะคะ น้องอ๊ะอาย ณ ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะที่ว่าเป็นลูกสาวของพ่อจ๋านกพงศกรอยู่แล้ว อันใดที่เพิ่นเห็นสมควรเพิ่นก็สิเฮ็ด บ่แม่นแค่นี้ค่ะพี่น้อง ชีวิตคนชีวิตหนึ่ง ไหนสิการศึกษา การดำรงชีวิต การอยู่การกิน ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นรับผิดชอบค่ะ สำหรับบอสนกพงศกร บ่ว่าสิเป็นมื้อหน้าได้เรียนสูงไปจั่งซี้ค่ะ พ่อนกพงศกรก็ต้องคอยดูแลอยู่แล้ว มื้อหน้าเฮาบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าอิหยังสิเกิดขึ้น หรือว่าอนาคตสิเป็นจั่งใด แต่น้องก็ได้มาอยู่ในชายคาของบ้านเสียงวิหค เป็นลูกสาวของพ่อนกพงศกร จั่งใดแล้วพ่อจ๋าก็ต้องดูแลจนถึงที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้น FC แฟนคลับก็ต้องเห็นใจพ่อจ๋านำนะคะ เพิ่นรู้อยู่แล้วว่าเพิ่นต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาก็คอยสนับสนุน คอยให้กำลังใจ เป็นแฟนคลับที่ดี ฮักพ่อจ๋านกพงศกร ฮักน้องอ๊ะอาย ก็คอยให้กำลังใจก็พอแล้วค่ะ คลิปนี้คุณแม่ได้นำภาพและเสียงของพ่อจ๋านกพงศกร มาให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกัน ก็ต้องขออนุญาตพ่อจ๋านกพงศกรนำเด้อค่ะ ที่ได้เอามาลงเพื่อเพิ่นสิได้เข้าใจค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังข้องใจอยู่
สำหรับคนที่เข้าใจนกผิด บ่แม่นว่าย่ามาซอหรือผู้ใดมาบอกให้นกฟัง แต่มันมีแบบนี้จริงๆ คือนกมีข้อมูลนะครับ คนที่มักโทรมาปั่นป่วนครอบครัว บ่ว่าสิเป็นย่าน้องอาย เป็นคนในครอบครัวน้องอาย หรือโตน้องอายเอง หรือไผกะซ่าง ให้เจ้าเซาป่วนเรื่องเงินเงินทองทอง ยากนำเงิน ว่าผมสิเอาเงินลูก ผมสิบ่ให้ลูก ผมสินั่นสินี่กับลูก ผมเอาเปรียบลูก ให้เซาคิด ให้เซาเฮ็ดครับ ผมบอกเลย ผมบ่เคยเอาเงินลูก ผมมีแต่หาซอย ผมบ่เคยยากนำเงินลูกนะครับ พี่น้องโอนมาหลายเท่าใด ผมก็เก็บให้ลูกหลายเท่านั้น จื่อไว้ ผมมีแต่พาหาเงิน จื่อแน่แม่ มื้อแรกลูกเขามานั่น เขาบ่ได้เอาเขามาจักบาท มีแต่ผมหาให้ มีแต่ผมประเคนให้ จำแน่แม่ บ่แม่นว่ามื้อหนึ่งลูกมาได้เงิน มีชื่อเสียงแล้ว สิมายาก ตั้งแต่ว่าผมสิอันนั้นอันนี้ ผมสิเอาเงินลูก ผมสดเท่านั้นนะ อย่าโอนนะ อย่าโอนนะ โอนหลายเท่าใดลูกข้อยยังมีเด้อ ข้อยสิบอกให้ ข้อยเก็บให้ นั่นล่ะคือเงินเก็บเขา บัดใหญ่มาเขาสิมีซัพพอร์ต ผมบอกเลย ยากเลยแม่ เป็นคนอื่นอย่าเสนอจิตปานนั้น ความวุ่นวายจัดแจงแบ่งเรื่องอันนั้นอันนี้ เซา เซาโทรมาหาเพิ่น ให้เพิ่นมีชีวิตของเพิ่น โทรมากรอกหูเพิ่นอันนั้นอันนี้ เพิ่นก็คิดหลายเรื่องหลายราว ผมบอกเลย ผมสิอัดคลิปนี่ล่ะ ที่แรกว่าสิโพสต์ บ่โพสต์ดอก อัดคลิปเลย มันจั่งสะใจ ถามว่าเดือดบ่ เดือดอยู่ครับ เพราะว่าถืกคนมองบ่ดี พงศกรมีแต่ให้เด้อ ถามคนรอบข้างผมเลย คนในวงผมนี่ พระเอกนางเอก ถามคนรอบข้างผมนี่ว่าผมโกงเขาบ่ เคยโกงค่าตัวเขาบ่ มีแต่ตื่มให้ ออกหน้าเวที ทิปมือลูก ช่วงลูกออก ผมบ่เคยเอาจักบาท ผมได้คักๆ นี่ พี่น้องเอามาให้ผมใส่มือผมคักๆ นี่ ผมก็เอาใส่ถุงให้ลูก ทุกงานตั้งแต่เปิดวงมา ไปเบิ่งคลิปในไลฟ์สดเลย ผมมีแต่ให้ มีแต่ซอยเพิ่น เพิ่นก็ได้เอาไปให้ย่า เอาไปให้ครอบครัวได้ใช้ มีอยู่มีกิน ผมมาสิไปเอา มีแต่ช่วงผม ผมเก็บของผม แต่ช่วงลูกที่ผมออกนำลูก สังเกตดีๆ ผมออกนำลูกสาวผมนี่ ผมมีตั้งแต่เอาเงินใส่ถุงให้เขา เพราะว่าเฮาเบิ่งมื้อใดลูกได้หลายได้น้อย แต่เขาได้หลายแล้ว ต่อไปในอนาคตถ้าเขาได้หลาย ผมก็สิแยกออกให้เป็นเงินผมนำ ผมก็ต้องใช้ จำเป็นต้องใช้ต้องสอยคือกัน ที่ผมเอาใส่ให้นี่ย้อนหยัง ผมอยากให้ลูกได้ เพราะว่าเขาบ่ทันมี เขากำลังสร้างอนาคตครอบครัว แต่ส่วนหนึ่งผมก็ซอยสร้าง เพราะผมเก็บให้เขา แต่แฟนคลับนี่บ่รู้เรื่องรู้ราวเลยบางคน จัดแจงอยากมีบทบาท อย่าอยากมีบทบาทปานนั้น มีบทบาทจะมีเป็นในทางที่ถูกต้อง บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดให้เขารู้สึกบ่ดีกับพ่อ ให้คนในครอบครัวรู้สึกบ่ดีต่อกัน ปากพร้อมเด้อ เห็นเงินอย่าเป็นบ้าปานนั้น เงินเฮ็ดให้ใจคนเปลี่ยน แต่มันบ่เปลี่ยนผมเด้อ ผมสิบอกให้ ผมอยู่ในวงการนี้มา 16 ปีแล้ว